โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น 4v4 นะครับ ถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมจะเต้นโชว์หนึ่งบทเพลง มาดูว่าตานี้ผมจะชนะหรือผมจะแพ้ หรือผมจะเสมอ ก็ต้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หรือจะอะไร
แล้วผมจะสับฟาร์มาสแบบปั๊ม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  ถ้าผมฆ่าได้ 1 kill ก็ไม่รู้จะทำไม
และจะมีความรักให้หรือไม่
แต่ถ้าผมฆ่าได้2 kill โคตรตึง ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไปรับชมความโหด ความเทพ ความตึงของราชา 4v4 กันได้เลยครับ Let's go โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนเราลองมาดูคู่ต่อสู้ที่เราต้องเจอเลย 1 2 3โอ้โห
โหน่ากลัวว่ะ
อุ้ยแต่เพื่อนเราไหวอยู่ เพื่อนเราแบบชิวๆมา เราจะตั้งใจเล่นสุดฝีมือ
เพื่อนเราน่าจะเล่น
เพราะว่าเราไม่อยากจะเต้น
เผื่อมันด่าใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยมันเปิดคมมา มันเปิดคมมา มันเปิดคมมาอย่างเงี้ยไม่ไหว ไม่ไหว เราแดนเข้ามาบ้านนี้ก่อนนะครับ การเล่นนะ การเล่นก็คือเราอ้อมมาข้างหลังคู่ต่อสู้นะครับ แดนรอบที่2นะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้มันมองเราไม่ทันนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าประตูหลังนะครับ มา สวยเพื่อน หลังหลังหลัง มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิ 1-0ครับเว้ย
ว้า ว กูก็ได้คิวเว้ย
1-0เว้ย 1-0เว้ย ราชาน้องๆ ราชาครับน้องๆ ไม่อยากเต้นเว้ย โอเคมาที่วินที่2นะครับ เราก็จะอ้อมฉีกซ้ายไปนะครับอุ๊ยเหมือนจะสะดุดเล็กน้อยไม่เป็นไร เพื่อนเราไปทางซ้าย1คน เพื่อนเราไปทางขวา1คน และเพื่อนเราก็อยู่ฐาน1คน โอเคนะครับ เหมือนมันจะอยู่บ้านแอลนะ ว้าย น่ากลัว น่ากลัว เราจะล่อให้มันยิงเรา
โอ้กูตายเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเนี่ย อุ้ย ชุบได้เพื่อน ชุบได้ เพื่อนอะไรโอ้ โว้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 เสียวินที่2ไปให้กับฝ่ายศัตรูตอนนี้สกอร์ก็เป็น1-1นะครับ ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็กินกันไม่ลงนะครับ โอ้โห แม่งเอาเรื่องจัดอะ เราจะไหวปะวะ จะไหวปะวะ ไม่อยากเต้นเว้ย ไม่อยากเต้นเว้ยไม่โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่วินที่3นะครับ โคตรดูเดือดนะ โคตรดูเดือดนะ เปิดมาแม่งก็เอาเรื่องเลยนะ โอ้ยเจ็บแล้ว เจ็บแล้ว ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยโหล โอ้ย ไปเล่นกันตรง airdrop อะ น้องน้องหนูโอ้ยเพื่อนเราเสียรัวๆเลยว่ะ
โอ้ไม่ช่วยเลย
เพื่อนเราแม่งไม่เอาทรงกันเลยวะ เดี๋ยวผมคนเดียวละจังหวะนี้ โอ้ยโดน Desert เม็ดเดียวชิบหายแล้วผมว่าไม่น่าไหวดูมันวิ่งมาอย่างเงี้ยสมศรีขี้ไหลวิ่งมาแล้วถือ Desert มาปัดหัวไปเป้ง แม่งอย่างเอาเลย สมศรีขี้กระจุยเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งออกบ้านนู้น
ไอโลขอเล่นตาหน้า
165 165ตัววิ่งมาตัววิ่งชาร์จบ้านเรา165
โอ้ย156ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมจะนั่งแอบตรงนี้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยสุขาอนามัยท้องถิ่น
ระวังบ้านแอลบ้านแอลครบอยู่
อ๋อมันอยู่บ้านเอลใช่ไหม
ใช่ใช่บ้านแอล
นึกว่ามันอันนั้นนึกว่ามัน อ้อม
บ้านแอลตรงนี้กัน
เฮ้ยตรงนี้มาแล้วข้างๆซ้ายอ่ะอุ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งล้มกันเป็นระนาวดิ
มาผมเอาจริงแล้วนะเฮีย
มา2 ต่อ 3 ไม่ถือว่าลุมเว้ย
ผมเอาจริงนะ มาผมเอาจริงแล้วไม่อยากพูดเยอะ
ไอตัวบ้านเอลไปไหนละไปแล้วใช่ไหม สวยสวย โอ้แม่งคมจังวะ แม่งใช้ปืนกระจอกอ่ะปืนยิงยุงอ่ะ สมศรีขี้ไหลแม่งสับอย่างไวเลยโอ้ โหแล้วพอด888แม่งเอาสุดจังวะ ตอนนี้โดนศัตรูนำไป1-3แล้วนะครับน่าจะได้เต้นเธอโยกอยู่ในฟลอร์นะครับโอ้โห เอาเรื่อง
น่าจะเอาสุดไม่เอาส่ง
เอาเรื่อง
ไอโลอยู่ในฟอร์ ให้โลเต้น
ว้ายตอนนี้นะครับก็มาแล้วดาวหนึ่งดาวหนึ่งซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยฝากซ้ำฝากซ้ำสวยสวย อุ้ยโดนหัวด้วยสะบัดโดนหัวสไนแน่เลย เอ็งเล่นเลยเอ็งเล่นเลย ดันเลยดันเลย สวยสวย
แล้วเหลือตัวยีลินสุดท้าย
สวยงามเพื่อนปิดอีลิมไปได้อย่างสวยงาม ตอนนี้เราก็ได้เป็นเจ้าของปืนสกา3มานี่ผมก็ต้องวิ่งออกขวาเพื่อไม่ให้โดนสไนตัดเลือด การเล่นแม่งโคตรฉลาดอะ ขวามา ห้องสมุดไปแล้วห้องสมุดไปแล้ว เฮียห้องสมุดเฮียเฮียไม่ไปอ่านหนังสือแล้ว ไหนวะ เอาไปก่อน ลูกน้อยหน่าลูกตะกั่วไปก่อนโดนอยู่ตรงนู้นแหละสุดห้องสมุดอะ สุดทางอะ สุดทางรัก
แล้วเพื่อนเล่นเอาสุดไม่เอาทรง
โอ้เพื่อนแม่งสุดทางรักบักบททางเลือกว่ะ
เล่น
แล้วหนึ่งเพื่อนแล้วหนึ่งเพื่อน ปิดหลังไว้ก่อนเลยปิด
วง เรียบร้อยหลับไปดีหลับไปดี
เอ้ยตัวไกลอยู่ไกลอยู่นี่เฮียตัวไกลอยู่หลังกำแพง กำแพงกำแพงนี่กำแพงนี่
อุ้ย
ตายเฮียโดนสกาไปกันเลยตอนอัดตัวตายแม่งราชาแม่งเล่นโหดจังวะราชากาโปซูเปอร์เทนเนี่ย
แม่งโดนผมขังวงแม่งโคตรไก่
ราชาสุดจัดอ่ะอุ้ยราชาแม่งเล่นอย่างปักเลยอุ้ย อย่าไปเสียขวัญ
จะเต้นอยู่เลย
อย่าไปขวัญเสียอย่าไปเสียขวัญ สกาไม่ก็ลดลากหัวไป โอ้แม่งซ้ำไม่ทันว่ะ มาดิ สกาไม่ก็ลดดอนไม่จ่อยบอลโคตรไวอ่ะ
เต้นไม่โดนแบบนี้ โอ้เฮีย
มาดิกาโป1 ลุม 2อ่ะ โอ้ยแม่งพาราฟอร์ยิงหัวแม่งพาราฟอร์ยิงหัว2-2 2 2 basic basic
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
2 2 basic basic
จะตายเฮ้ย
เฮียเฮียเฮียตรงนี้ตรงนี้
พี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยเอาไอทีมเอลว่าไงถือสไนมาอุ้ยเราจับดันมาดิมาดิดันดิโอ้โหหายแล้วดึงไม่โดน
ยิงไม่โดนเลย
อูซี่มาอูซี่มาอูซี่มา อุ้ยโอ้โหดูกระโดดดูเล่นดูเล่นดูการกระทำดูการเล่นอุ้ยสไนมาปั๊มอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายสวยงามโอเคทีมเอลจัดไปด้วย MPC ถูกคอบราโอ้ยสวยงามมากลูกพ่อเอ้ยแล้วกาโปแม่งหัวตารางว่ะแม่งเอาสุดจังวะดูกาโปแม่งเอาจัดเลยกี่ kill เนี่ยกาโปแม่งกี่ kill วะ จัดไป6 elimination 3 assist damage 1,615 โคตรจะ basic ก็ขึ้นเป็นดาวที่31ของผมโคตรจะ basic แบกเพื่อนๆน้องๆ rank Grand นะครับแล้วก็ตบ rank Grand พวกซีองซีอุยก็ตบมาหมดอ่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เต้นนะครับก็รอดตัวไปนะครับแต่คลิปหน้าจะมาทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และรอติดตามคลิปหน้าได้เลยเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย